กลับมาเบรกสุดท้ายคุณผู้ชมคะแต่ว่ายังมีเรื่องเมาส์กับแขกรับเชิญเราต่อ
ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้คุยไปแค่สองเบอร์
ใช่ใช่ ใช่ฮะ
ดิฉันเริ่มรู้สึกว่าเริ่มสนุกแล้วเพราะเมื่อกี้ตอนหลังไมค์นี่แอบถามมาสุดฤทธิ์
ครับ เออ คุณที่ส่งเลขมาคุณก็ ทนทนหน่อย
อ่ะขึ้นเลขขึ้นเลขมา
ขึ้นเลข
เดี๋ยว
หน่อยครับขึ้นเลขมาหน่อย
มาขึ้นเลขมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบคุยให้ให้จบจะได้ดูเอสต่อได้
คือบางทีเราเข้าใจแต่อยากให้เป็นความรู้ก่อนอ่ามาต่อต่อต่อ
อ่ะ
อีกครึ่งหนึ่งยังไม่ได้พูดไง
มาต่อครึ่ง
อ่ะ
อ่า
ขวา
อีกครึ่งหนึ่ง
ต้องต้องพูดออกมา
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าหนึ่งหกห้าใช้มาหนึ่งปีสี่เดือน
อันนี้ แนวไหนครับแนวไหนแนวไหน
ใช่ค่ะ
ยังไงคะเบอร์นี้
อันนี้เป็นแนวที่เราอยากจะ หนึ่งเก้าก็ชัดอยู่แล้วเนาะเราก็ค่อนข้างที่จะอยากให้คนรู้จักเรา
อะไรอ่ะ ผมไม่รู้
อ่า
เด่นดังเด่นดัง
หนึ่งเก้าอ๋อ
อ่าใช่
เก้าหนึ่ง
มีชื่อ
ค่ะ
หนึ่งเก้า
เสียง
อ๋อ
แต่
เด่น
ส่งผลให้
เด่นดัง
ดัง
เด่นดัง
อ๋อโอเคครับ
แต่เลขเนี้ยมันแปลกแล้วก็มันมหัศจรรย์มีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือวันที่
เอาให้แปลกนะ
คือ
วันที่เปิดใช้เบอร์ค่ะมันมีผีเสื้อบินมาเกาะ
แล้ว
ผีเสื้อบินมาเกาะที่ตัวเราตอนที่เราแบบล้วงซิมออกมาใช้อย่างเงี้ยแล้วเราก็ใช่ค่ะเราก็เลยคุยกับอาจารย์อาจารย์เนี่ยมีผีเสื้อบินมาเกาะอ่ะ
จริงเหรอ ครับ
อ่ะ
แล้วก็ ไล่ยังไงเขาก็ไม่ไปเนี่ยตอนกำลังตอนที่อธิษฐานกำลังตั้งจิตจะใช้เบอร์อย่างเงี้ย
ครับผม
อ่า
ค่ะเบอร์เนี้ยแล้วก็มีผีเสื้อมา
อืม มีเคล็ดลับด้วยก่อนจะหยิบซิม
ใช
ครับ
พนม่มืออธิษฐานจิต
ต้องต้องมีสวดมน
อธิษฐานก่
โอ้โ
ต์ต้องอะไรอย่างนี้
อน
ห
เป๊ะตามตำราอาจารย์ทุกอย่าง
จริงเหรอฮะ
ต้องกรวดน้ำอะไรยังไงอย่าง
เออ
เนี่ยเมื่อก่อนผมใช้เบอร์ห่วยซื้อมาใช้แมง
เงี้ยค่ะ
เป็นไง
สาบ <laughs> แมงสาบมันหลบไปปุ๊บมันยังเรด้ามาหา
เดี๋ยว ต้องถามว่าพี่ไปแกะซิมนี้ที่ไหนในสวนดอกไม้หรือเปล่าหรือว่าในบ้านหรือว่าในไหนยังไง
เอาผู้เล่น เอาเขาเป็นมงคลถ้ามีผีเสื้อบินมาเกาะเออเป็นสิริมงคล
แล้วรายได้เป็น
เออ
ต่อตัวเป็นไงฮะ
ยังไงเพราะเด่นเรื่องรายได้
อ่าก็ใช่ค่ะก็จะรับแต่กันก้อนโตๆเนาะ
ครับ
อื
อ่า
ใหญ่ๆอย่าง
คือคนมา
ม
เงี้ยจากเมื่อก่อน
หาเนี่ยก็จะซื้อของที่ราคาแพงจากเรา
ครับ
ใช่ค่ะ
ด้วยเหตุผลว่าแปดเจ็ดเจ็ดแปดเนี่ย
อ๋อ มันคืออะไรครับ
คือเจอคนที่เป็นระดับเศรษฐี
อ๋
อ๋อ
คนที่มีเงินหรือคนที่
อ
แล้ว
พร้อมจ่าย
แล้วขาย
ครับ
จะได้
ค่ะ
ของแล้วขายถูกอ่ะก็ไม่มีคนซื้อด้วยนะ
ก้อนใหญ่
ฮะ
แปลกตรงนี้แหละ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะหนูขาย
กลายเป็นว่าขายแต่ของแพงได้
ใช่ก็ก็แปลกดี
เออดีแฮะ
อ่ะ
แบบไม่
ก็เลยมาเป็นอย่าง
ไม่ค่อยได้ขายของถูก
แต่ว่ามีผลนะ
ครับ
เออ
แปดเก้าหนึ่งเนี่ยทำให้หยิ่งนิดๆนะ
นะ
หยิงหยิงหยิงนิดนึง
อ้าว
แบบขายไม่ง้อ
ก็คือก็คือฉันตั้งเท่า
ไม่
ไม่ไม่ง้อค่ะ
นี้
ซื้อก็ซื้อ
ใช่
อ๋อ
ซื้อก็ซื้อ
ใช่
ก็ซื้อเท่า
อะไรเงี้ย
ใช่
นี้อะไรอย่างงี้
เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะซื้อเองงี้ป่ะครับ
ใช่ค่ะแต่
ใช่
เราไม่
อ๋อ
ส่วนมากก็ซื้อ
ต้องแบบโทรไปตื้อใช่ไหมแบบว่าไม่ต้องไปซื้อไหมคะ
ไม่ต้องค่ะส่วนมากลูกค้าจะมา
ครับครับ
สนใจไหมเออ
เองเขาจะมาปรึกษาส่วนมากเขาก็ค่อนข้างที่จะศึกษาข้อมูลมาแล้วแหละเขาคุยกับเรานิดนิดนึงความน่าเชื่อ
อืม ครับ
อืม
ถือเลยต่างๆเขาก็ซื้อไป
ซื้อง่าย
ครับ
ใช
ซื้อ่ง่ายจ่ายเยอะ
เออ
เออนี่เป็น
แต่
อ่ะ
ผลดี
ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะ
แต่คุณภาพนะแต่
ต้องดู
อ่าแต่คุณภาพนะ
คุณภาพ
นี่ล่าสุดเลย
แล้วก็เบอร์ล่าสุดนะคะสองสามเก้าสี่หกห้าหก
สอง สองสามเก้าสี่หกห้าหกเพิ่ง
ใช่ค่ะ
สองเดือน
ใช้มาสองเดือนอันนี้จุดประสงค์ไหนครับเนี่ย
ต้องการจะเอามาตอนนี้กำลังทำแบรนด์กระเป๋าของตัวเองอยู่อะค่ะเป็น
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เป็นกระเป๋าที่มีศาสตร์ตัวเลขกับอ่า
อ๋อ
กับ กระเป๋าเงินเก็บเรียกว่ากระเป๋าเก็บเงินอะ มีเลขศาสตร์ตัวเลขของอาจารย์นิติกฤตอะค่ะใช่
กระเป๋าที่ใช้แล้วมีเงินเก็บ
คือไงอ่ะ
ใช่กระเป๋ายังไงอ่า
กระเป๋านี้ใช้แล้วมีตังเก็บ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ
อยากรู้คือต้อง
เป็นกระเป๋าที่ไม่มี
เข้าไปในเว็บเข้าไปใน
อ่าใช่อยากรู้ว่ายังไง
ไม่มี ก็เป็นกระเป๋าที่ไม่มีช่องไง
ใน Facebook กันเหรอ
ช่องทุกอย่างทุกอย่างในนี้ก็คือ
เหมือนเป็นกระปุกออมสินน่ะเข้ามาแล้วแกะไม่ได้
ทุกอย่างในกระเป๋าอะทั้งช่องทั้งความหมายทั้งอะไรต่างๆเนี่ยมีความหมายหมดแม้กระทั่ง
อย่างนี้ป่ะ
อืม
ราคาที่ขายใช่ค่ะก็เป็นเลขศาสตร์
อื
คือ
เนี่ยครับ
ม
คือซื้อซื้อไปอย่างเงี้ยทั้งผู้ซื้อผู้ขายก็คือซื้อไปใช้ก็
happy
รู้ได้ไงผมผมเอาผมวางวางดีกว่าผมถือแล้วขยับไป
รวยเราก็ happy อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ
ขยับมาแต่ก็
กระเป๋าไม่ไม่มีเงินออกก็เป็นกระเป๋าที่ไม่มี
อ้าว มีลูก โอเคมีลูก
ก็เป็นกระเป๋าที่ไม่มีช่องให้เงินออก
ยิง
ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
แต่ช่องให้เงินเข้า
ไม่ผมอยาก
เราจะมีวิธีการทำยังไงให้เงินสามารถเก็บเงินได้เราจะมีเคล็ดลับในการช่วยเก็บเงินแล้วก็
เอ
ยังไงอ่ะ
เอาแล้วก็จะมีเลขกำกับอยู่ในนั้นแล้วก็จะมีวิธีว่าทำยังไงให้
อ
นี่คือเป็นกระเป๋าแบบยาวใช่ไหมครับ
อะไรยังไงอย่างเงี้ ยใช่ค่ะอย่างเงี้ยตามตามนี้เลย
ไปรู้ไปรู้แบบไปไปรู้มาได้ยังไงไอ้ศาสตร์เก็บตังค์อย่างนี้ผมถามหน่อยนึงว่า
ใช่ค่ะ
อืม
อ่านหนังสือค่ะ
อาจารย์อาจารย์คงไม่ได้สอนหรอกว่าเขา
อาจารย์ก็ไม่ได้บอกนะ
คิดเองค่ะ
คงสอนตัวเลข
เอาหลายวิชารวมกัน
คิดเอง
อ๋อ
คิดเองค่ะคิดเอง
จริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะคิดเอง
ไม่แต่พูดถึงมันก็เป็นไอเดียของพี่เขาตรงที่ว่าเขารู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขแต่
ขายไอเดียด้วย ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
เขาก็ไป mix and match กับกระเป๋าหรือว่าของที่ผู้หญิงอาจต้องใช
อ่านหนังสือเล่มนึงอะค่ะแล้วค่อน
้ใช่ไหม
ใบ
ข้างที่จะสนใจแล้วอยากได้กระเป๋าเงินของตัวเองที่มันไม่เหมือนใครแล้วหนังอันเนี้ยมันเป็นหนังที่มีลักษณะพิเศษ
ใบละแพงไหมฮะ ครับ
อืม
เขากลิ่นของเขาเนี่ยจะเหมือนกลิ่นแบงค์ใหม่อะ
อืม อ๋
ตัวกระเป๋าอะนะ
ใช่ค่ะ
อ
อืม
มันอ่ามีลักษณะ
โอ้โห
แพงไหมแพงไหมบอกได้ไหม
อ่า แพงไหมเหรอคะก็ก็คุ้มค่าราคานะราคา สี่พันหกร้อยหกสิบห้า
อืม
บาท
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าราคาของเขาเนี่ยนะ ก็ก็มีวิธีตั้งตัวเลข
ครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
สี่หก
ใช่
หกห้า
หมายความว่า
อ๋อ
ทำ
<laughs>
ก็
ให้คนซื้อก็ซื้อง่าย คนขายก็ขายคล่อง
อะไรยังไง
ครับผม
อย่างนี้
อ่า
ค่ะ
ด้วยใช่ไหมคะ
ก็เป็นหนังแท้
หนังแท้ค่ะหนัง
อืม
หนังแท้นะครับกระเป๋าหลัก
แท้
อืม
พันหนังแท้อยู่แล้ว
ใช่
นะฮะ
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะ
เออ
ไม่มีใครอยากเปลี่ยนบ่อยๆหรอกใช่ไหม
ก็เลย ก็เลยกลายเป็นว่าเบอร์สุดท้ายเนี่ย ต้องการจะมาใช้กับเรื่องของธุรกิจตัวนี้
ใช่ค่ะ
กระเป๋าสตางค์ถามหน่อยมีคนไปใช้แล้วได้ผลไหมฮะ
เป๋าตังค์ ได้ผลค่ะ
ข้างในเขียนว่าอะไรอ่ะ
อ่า
บอกไม่ได้ค่ะ
ผู้ชายใส่เงินนี้แล้วจงเอากระเป๋าไปให้เมียอย่าง
บอกบอกไม่
คือ
เงี้ยเหรอ
ได้จริงๆค่ะคนคนคนที่จะรู้อะก็คือคนที่ซื้อไปใช้เท่านั้น
แต่ละคนดีไซน์เหมือนกัน
โอ้โห
โอ้
จริงๆบอกบอกไม่ได้จริงๆค่ะบอกไม่ได้
ย ตัวเลขไหนทำให้เขาพูดได้เก่งขนาดนี้คะคุณเออ
ครับผม ผมก็
<laughs>
นะคะ
ผมก็จับทางไม่ถูกครับเลขเขาเยอะเหลือเกิน
เลขเสน่ห์
ก็เลยกลาย
เออ
สุดผมเนี่ยนะครับ
ก็ก็เลยก็เลยกลายเป็น
เออ
ใช่ค่ะ
ว่าทั้งหมดที่ใช้ตอนนี้คือสี่เบอร์
สุดสุดอาจารย์
อืม
ใช่ไหมคะสี่เบอร์ละ
หลักๆก็สองค่ะสองหกเก้าเก้ากับแปดเจ็ดแปดเก้า
ละ อ๋อ
ได้ผลที่ที่แตกต่างกันตามที่เราต้องการคือไอการรู้เลขก็ดีเนาะก็เหมือนว่าเรา
อืม มันก็ทำให้เราได้ได้ได้เอาไปปรับใช้ได้ระวังตัวด้วย
อาจารย์อาจารย์แบบนี้เหมือนกันไหมครับ
เอ่อพลิกแพลงได้หลายอย่างนะครับ
ครับ
อืม
แต่ต้องวัดผลออกมาได้ว่าเป็นจริงตามนั้นหรือไม่
อ๋อ
อันนี้คือเขาเป็นคนที่ทำสถิติทำจริง
อืม
ครับผม
ตั้งใจคิดอะไรละเอียดจริงไม่ได้
อืม
ค่ะ
แบบว่า
ใช่
คิดหยาบๆแล้วทำ
อืมผมผมเคยรู้มาว่าอาจารย์เคยเล่าเล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่าในช่วงชีวิตอาจารย์อ่ะอาจารย์ก็จะเปลี่ยนเบอร์ให้ตัวเองแนวแนวต่างกันแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
เอาไปต่อยอดได้
เอ่อเราเรามีเลขเข้ามาในชีวิตแล้วเราก็มองมองว่าเรามีโครงการนี้เราก็เอาเลขนี้ใส่เข้าไป
ครับ อ๋
อื
เพื่อทำกิจกรรม
อ
ม
นั้นๆให้มันเต็มที่
อ๋ออย่างนี้นี่เองเอาล่ะมันต้องดูเบอร์กันบ้างนะ
ค่ะ อืม ต้องแบบว่าลองดูซิว่าในเมื่อสามารถจะเปลี่ยนให้คนอื่นได้เยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วเบอร์ของคุณผู้ชมเราล่ะ
ที่ต้องดูเพราะไม่ดูเพราะเริ่มเริ่มโกรธแล้ว
ใช่
คนทางบ้านผมเชื่อ
เพราะเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้ว
มันคุยกันนานมาก
ต้องรีบมาด
ไม่ไม่ต้องโกรธ
คูรับผม
แฟนเพจก็มีก็เข้าไป
ไปถามต่อได้ใช่
เออ
ถามสิ
ได้
นั่นน่ะสิ
ไหม
ค่ะได้ใช่เข้าไป
ครับ
คุณ
ถามได้
คนไหนไม่เล่นอินเทอร์เน็ตก็หัดเล่น
อ่า
บางคนเขาก็นั่งรออยู่หน้าจอเนาะเมื่อไหร่เบอร์ฉันจะมาสักทีนะคะ
เอาขึ้นมาขึ้นมา
อ่า
เข้าใจ
ไข่ข้าวมันไก่นี่เหมือนไปแล้วนะ
ชอบ
ชอบตัวเลขไข่ข้าวมันไก่
มัน
อาจารย์อันนี้ไปแล้วยังคะ เก้าสามห้าสามสองหกสี่
ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วครับขายดีครับ
ขอ
เนาะ
สับไวด้วย
อ่าสี่เก้าสองหกสี่สองสามใช้ค้าขายได้ไหมคะ
จะ ครับ
ค้าขายได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เลขเสน่ห์เต็มเลย
เต็ม
เต็มนะ
นะ
ค่ะ แล้วก็ขายออนไลน์ก็ได้นะคะสี่
นะครับ สี่สองสามนี่
อ๋อ
เก้าได้ผล
ขายดีขายดี
อืมได้
ไม่เป็นไรนะฮะ
ทิ้งไว้
คงไม่ต้อง
ใช้ได้
ก็สบายๆขายได้เลย
คือตั้งใจเรื่องขายก็ขายได้เลย
โอ
นะครับ
อ่า
เคนะคะได้
เบอร์นี้ดีไหม
วางใจวางใจ
นะคะ
คะเบอร์
อาจารย์พูดเอง
อ่ะ
นี้
ต่อไป
เบอร์นี้หญิง เบอร์นี้ดีไหมคะอ่าถาม
ดีไหมคะ
ผู้หญิงใช้นะคะ
ว่าดีไหมเหรอคะ
สี่สองสามเก้าแปดเก้าหก
เบอร์เดิมเบอร์อะไรอะแต่ว่า เก้าหก อยู่ตรงท้ายนี่อาจจะทำให้มีเรื่องของการเงินรั่วไหลนิดนึง
คือใช้
ครับผม
อารมณ์ไม่ไม่ใช่ค่ะใช่ไม่
ใช้เงินง่ายไม่ระวัง
ครับ
อืม
จะไม่ค่อยระวังเรื่องการ
ระวัง
ครับ
ใช้เงิน
ค่ะ ก็ถือว่าไม่สมบูรณ์
ครับ
เอ่อ
ใช่
นะคะ
เป็นเลขเสน่ห์แน่นอนล่ะ
ก็
ครับ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
และในปี ห้าแปดจะมีโชคก้อนใหญ่ไหม
จะมีโชคก้อนใหญ่ไหม
จากเบอร์เมื่อกี้นี้
เบอร์เมื่อกี้
จากเลขเมื่อกี้เหรอคะ
มันบอกได้อย่างนั้นเลยเหรอ
มีมีโชคแต่ว่ามันไม่ใช่ก้อนใหญ่นะ
ครับ
คุณมีแบบเรื่อยๆแต่เป็นขนาดเล็กๆ
เอาเป็น
เล็ก
กลางๆแค่นั้นเอง
ว่าบอกว่ามันมีโอกาสแล้วกัน
มีโอกาส
มีโอกาส
มีโอกาสใช้คำว่าโอกาสดีกว่า
อืม นะ
นะเออ
ค่ะ เป็นแม่บ้านนะคะ ขายครีมออนไลน์ด้วยนะคะ
ครับ
ๆแม่บ้าน
สองสี่หก สามห้าสี่สอง
ได้ไหมฮะได้ไหมครับ
เขามีเขา
สำหรับความ
แม่ค้า
มีเขามีหลายเบอร์แน่นอนอาจารย์ตอนนี้
อ่าอีกเบอร์หนึ่งครับ
เพราะเห็นเพราะเห็นลูกน้ำขั้นอยู่
โอเคเออมีจุดลูกน้ำอยู่ครับ
สามสองหก สี่เก้าสามห้า ถ้าใช้คู่กันแล้วเนี่ย เงินจะแรงยอดขายจะพุ่งไหมคะ
โอ้โห
เงินแรงยอดขายพุ่ง
เงินแรงค่ะ
ครับ
ใช่
ใช่
แต่ต้องรู้นะพื้นฐานเดิมเป็นคนประมาณไหนแล้วมาสวมเลขนี้จะเป็นยังไง
ครับ
ใช่ค่ะ
อ
นะครับที่อยากให้
อืม
ืม
เป็นหลักคือเบอร์นี้นะครับสามสองหกสี่เก้าสามห้าอยากให้เป็นเบอร์หลักของเขาเพราะมีเลขห้าอยู่ตัวสุดท้ายเนี่ยจะควบคุมตัวเองได้ดีกว่า
ครับ ครับ
สติ
อืม
อืม ค่ะ ต่อไปนะคะ
อย่างนี้นี่เอง
มาเลย
อ่ามาอีกเลขหนึ่ง
เบอร์เก่า
เบอร์เก่าที่ใช้นะคะแปดหนึ่งศูนย์
เบอร์เก่าโอ้โห
หนึ่งสองสี่หก เบอร์ใหม่
ดูรายการเราแล้วก็ไปหาเบอร์ใหม่มา
เบอร์ใหม่ สามหกสาม สองหกสามห้า
ครับ
เบอร์เบอร์เก่านี่เปื่อยเปื่อยป่วยป่วยนะครับ
ฮะ ครับผม
น่าสงสารมากเลย
เปื่อยป่วยเลยใช่ไหม
แต่พอเปลี่ยนเบอร์ใหม่นี่
แล้วเบอร์ใหม่ดีขึ้นไหมคะ
ชีวิตคนละแบบเลยนะ
พลิกเลยใช่ไหมครับ
โอ้โห
อ่า
กลายเป็นน่ารักฟุ้งฟิ้งมีแต่คนมาลุม
ใช
อันนั้นแน่
อืม
อุ้ยจานมีอีกเบอร์ด้วยนะฮะ
ขายดี
ครับ
อ๋องานราชการ
หกสามห้าหกสี่หนึ่งสี่ ผู้ชายใช้
โอ้โหพอบอกเป็นผู้ชายแล้วใช้เลขเสน่ห์ขนาดนี้
หกสามห้าเชียว
ฟริ้งเลย
ต้องการจะขยายครอบครัวหรือเปล่าผมแนะนำเบอร์เบอร์ที่สอง
ได้ไหมฮะ
ฟรุ้ง
ดีกว่า
เบอร์นี้
ฟริ้ง
มันดูมันดูไม่ไม่เจ้าชู้เกินไป
ดีกว่าค่ะ
อ่
อืม
นะครับเสน่ห์ล้นเกินไม่ดี
า
แนะนำให้มีเบอร์ที่สองเบอร์เดียวครับผม
เบอร์ที่สองดีกว่าหกสามห้า
ฮะ
ถึงจะเหมาะ
หกสี่
จะดี
นะคะ
หนึ่งสี่ดีกว่านะครับ
จะดี
ค่ะ
ราชการก็ได้ด้วย
เป็นหัวหน้างานด้วยก็ถือว่าโอ
เป็นหัว
อ่าหัวหน้า
พูด
หัวหน้างาน
เค
ง่าย
งานใช้หกสามห้าครับ
พูดง่าย
ค่ะ
อ่ะผู้ชายครับ
ผู้ชายใช้เบอร์นี้นะคะสี่หกสาม
อ่า
เก้าหกหกหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวดูผู้หญิงกัน
นะส่วนผู้หญิง
ครับ
นะคะ สามสองสาม สองสองหกห้า
กับ
แล้วก็เบอร์ สามสองสาม สองหกหกสี่
ต้องถามก่อนว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ
แสดงว่าผู้ชายคนคนเนี้ย
ผมผมว่ามีลักษณะเป็นแฟนกัน
อยากจะให้
อ่ะเดา
หรอ
เลือกให้เบอร์สำหรับผู้หญิงมาใช้
เดาเดา ก็คือผู้ชายตั้ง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 เบอร์แรกไว้ให้แล้วแต่ไอ้สองเบอร์เนี้ยให้แฟนเขาแช่ไหนแล้วมันจะไปกันได้
ของตัวเอง จะจะจะให้เลือก
อ๋อ
แล้ว
ผมผมเดานะคำถามเขา
ผมผมบอกก่อนนะว่า
ครับ
ผู้หญิงได้เปรียบเลยนะ
ใช่
ครับ
เพราะเลขบารมีของเสน่ห์และการเงินเนี่ยผู้หญิงชนะเลิศเลย
อ่า
ไอ้ยา
เพราะสามสอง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 หกห้าเนี่ยนะครับเป็นเลขที่ดีมาก
ครับ ครับ
อืม
ใช้ตัวนี้เลยแต่ตัวผู้ชายเสียเปรียบหน่อยเพราะเลขเขาดู
อ่า
ต้อง
กลาง
อ่อนกว่า
นิดนึงค่ะนิดนึง
กลางใช่ไหมคะ
ดูก้องแก้งไปหน่อย
ครับ
อ๋อ
นะครับพยายามเปลี่ยนให้เลขตามกันทันละกันแต่ถ้าแนะนำเบอร์นี้เลยครับลงท้ายหกห้า
ฮะ ครับแล้วแล้วถ้าเป็นสามสองสามสองสองหกหกสี่ครับผู้ชายมาใช้เบอร์นี้ได้ไหมฮะ
เบอร์แรก
ดูออนแอนเกินไป
อ๋
อ๋
ดูไม่เป็นผู้นำ
อ
อ
นะครับหวานเกินไป
เอา
ถ้างั้นก็เลือก
เดี๋ยวกลายเป็นเลขเสน่ห์เจ้าชู้
ครับ
งั้นเลือกเบอร์หกห้าให้คุณผู้หญิงใช้ไป
ครับ
ส่วนที่ผู้ชายเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนให้แข็งขึ้น
ใช่ครับ
ครับ
ก็เลือกให้จะหนุ่มใหม่ได้
หาใหม่หาใหม่
ต้องหาเลขอื่น
อืมหาใหม่
อ๋อเมื่อ
หาเลข
นะครับ
ได้
อื่น
กี้ไงความรักความรักเมื่อกี้เขาบอกละอ่ะ
นะ อ่า ขายฟองน้ำแผ่นเน้นออเดอร์ใหญ่
ขายฟองน้ำแผ่น เน้นออเดอร์ใหญ่
อืม
ผู้หญิงใช้นะคะ
นะ ดูสิ
ส่วนเบอร์
เบอร์ของเขาคือ
จะเหมาะไหม นะคะ อย่าให้เงินเยอะด้วยนะคะ
เงินเยอะ
เบอร์เดิม
สี่หนึ่งห้า สี่สี่สองสี่ ค่ะ นี่คือเบอร์เก่า
อ่ะ
อันนี้เป็นเลขนักวิชาการเป็นคน
ครับ
อ่า
มีเสน่ห์เจรจาเก่งแต่ไม่ได้เงินก้อนใหญ่
ส่วนเบอร์ใหม่ที่หาได้นะคะห้าห้าหกหกเก้าสองแปด
อ่า นี่เลย เป็นไงครับอาจารย์
โอ้ยเอาหัวชนป้าย
จะได้ออใหญ่ไหม
ทำไมฮะ
ทำไมเปลี่ยนเลขแล้วมันแย่ลงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะครับอาจารย์
ใช่ใช่มันใจดีไปอะค่ะ
อ๋อ
มันเป็นยังไงอะครับ
โอ
คือห้าห้าจะหมายถึงความใจดีเนาะ
้
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นเลขแปดอยู่สุดท้ายคือ
ยังไงฮะ
รั่วแล้วก็
เอ้าเหรอ
อ่า
อ่าใช่
ใจร้อนรั่ว
ใจร้อนรั่วแล้วก็สติไม่
นะครับทำอะไรผิดพลาดด้วย
เอ้าอย่างนี้ไอไอเบอร์แรกมันก็ดีกว่าดิครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ทำไมหาแย่ลง
อืม
อ๋อ
เอ องั้นกลับไปใช้เบอร์แรกก่อนได้
ใช้ไป
ครับ
กลับเบอร์เก่าดีกว่า
ก่อน <laughs> ใช้
แล้วไป
อ๋อ
ไปก่อน
หาใหม่มาอีกทีหนึ่ง
ครับ
ใช่หา
ค่ะ
นะคะ
ใหม่ครับศึกษาเยอะๆนะ
อืมอ่ะอ่ะ
ศูนย์ สาม หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง สี่แล้วก็
ครับ
หนึ่ง สาม ห้า แปด เก้า สี่ สองรับราชการค่ะ
ครับ
ไม่ไม่ควรใช้ครับ
ผู้หญิงใช้
<laughs> เก็บเก็บทั้งสองเบอร์เลย
เลขแบบนี้คุณ ทะเลาะกับคนไปทั่วเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
หนึ่งสามนักรบ
อืม
ครับ
สามหนึ่งก็นักรบมี
อืม
ใจร้อนมาก
ศูนย์สามนำหน้าอีกปะทะเลย
อ่า
อ่ะ
หนึ่งสามนี่ชอบทำ
อ่ะควรเปลี่ยนครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติไม่ได้แล้วจะขายของพิเศษเพิ่มได้ไหม
เบอร์หลังยังไม่
แล้วเบอร์หลัง
อ่ะมาอะไรเนี่ย
ยัง
ยังไม่ได้
ยังไม่เก่าเฮ้ยเดี๋ยวงงแป๊บนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละข้อความแล้วพี่
อ่ะ
อ๋อ
โอเคอันนี้แล้วกันมาเริ่มใหม่เราเริ่มกันใหม่
ไม่ทันแล้ว สี่สี่สองสอง สามสองหก
เบอร์ใหม่ได้มา
หกเก้าสอง หกสองสามห้า
ครับ
ดีทั้งสองเบอร์นะครับแต่ดีคนละแบบ
ครับ ครับ
ถ้ามีเลขห้าก็ได้สติแต่ถ้าเบอร์แรกก็เสน่ห์แรงในการค้า
ฮะ ครับ ครับ
แต่ว่าจะพูดพูดเยอะแล้ว
ทีนี้เขาเน้นอะไร
เขาโสด
ก็จะติด
และตอนนี้ทำธุรกิจเป็นของตัวเองสำหรับสองเบอร์นี้
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเป็นเบอร์ไหน
โสด
เก่าดีไหม แล้วใหม่โอเคหรือเปล่า
ใช้ใช้คู่กันก็ได้
ใช้คู่ค่ะ
ฮะ
นะครับแต่ถ้ามีธุรกิจเนี่ยพอมีสามห้าเนี่ยเราจะมีอำนาจ
ครับ ครับ
ในการคุมคน
อือฮึ
ครับ
ฉะนั้นความได้เปรียบเนี่ยมันจะมีตัวสามห้ามาช่วย
ครับ
อืม
นะครับเอาสองเบอร์ก็ได้ครับค้าขายแล้วก็ดึงดูดคนเข้ามาซื้อไม้ปักด้วยนะ
บาลานซ์ ใช่
อ่า
อ่า
<laughs>
มีเสน่ห์
เอา เอากี่ไม้คะ
แหม
อันแรกเนี่ยค่ะ
สองอันแล้วฮะ
สองอันเลยนะคะปากกันแทบไม่ทันนะอ่ะ
อาจารย์ต้องหาไม้ปัดทุกรอบเลยตอนนี้ นะครับ
หมดแล้วค่ะข้อความ
อือหือ
นะคะก็เรียกได้ว่าคือถ้าใครที่เบอร์ดีอยู่แล้วนะคะ
นะฮะ
ก็ใช้ต่อไป ถ้าใครที่ยังบอกว่ากลางๆอยู่ก็ลองดูว่าจะเปลี่ยนให้มันสมบูรณ์ขึ้นไหม
ครับ ฮะ ดูทุกเทปมีบางคนดูทุกเทป
ค่ะ
มีบางคนเชื่อไหมว่าเขา คนจบเมืองนอกเพื่อนผมนะ
อืม
ดูไอเนี้ยทุกเทปใน YouTube เลยดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกเออไปหาเบอร์มา
ดูย้อนหลังใช่ไหม อืม
อืม
เดี๋ยววันไหนเขาเปลี่ยนเบอร์แล้วอะไรยังไงผมว่าจะพามาหาอาจารย์จริงๆเฮ้ยเขาไม่
ว่าได้ผลไหมใช่ไหม
ไอเรื่องแบบนี้ไม่
ไปดูไปดูที่แฟนเพจนะครับและอย่าลืมว่า
ไม่ ใช่ฮะ ครับ
คืนนี้ที่แฟนเพจก็จะมีคำถามปริศนา
อ๋อ
อ๋อเกือบเลย
เกือบลืม เกือบลืม
ไปตามที่แฟนเพจผมยังอยากให้ให้รางวัลอยู่
ตามตาม นี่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 
กระเป๋า
ผมก็คำอยู่นาน
แล้วหนังสือ
นี่
อ่ะ
อาจารย์เซ็นนะครับ
ยังอยากให้อยู่เดี๋ยวมีลายเซ็นให้ด้วย
ครับ
อาจารย์เซ็นให้หนึ่งเล่ม
นะครับ
กระเป๋าหนึ่งใบ
ไปดูคำถามคืนนี้
อาจารย์ให้กี่รางวัลคะ
ฮะ
ก็ให้เหมือนเดิมสาม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมสามรางวัล
รางวัล แต่แปลกว่าครั้งที่แล้วผมก็ให้สามรางวัลแต่มีคนได้คนเดียวเ
แต่ถูกคนเดียว
คือทำให้ถูกกติกา
พราะ ทำไม่ถูกกติกา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่านดีๆนะครับลุ้น
อ่านทุกคำที่อาจารย์พิมพ์ลงไปในแฟนเพจนะคะ
ครับ
ง่ายๆเลยช่องทางก็เข้าไปที่ Facebook ค่ะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็ไป search หา
ครับผม
คำว่าเบอร์รับโชค
ครับผม
แล้วก็พิมพ์ชื่ออาจารย์ด้วย
วงเล็บใช่
อ่าขึ้นมาอย่างนี้
นิติกฤตนะคะ
ก็ดู
อันนี้ของแท้นะเข้าไปอย่างเงี้ยของแท้
ครับ
ค่ะ
ดูกติกาอาจารย์ก่อนว่าอาจารย์ตั้งให้อะไรนะครับทำทำทำตามกติกาสามคนได้แต่ถ้ามี มากกว่านั้นที่ตอบถูกเหมือนกัน
ก็จะให้สามรางวัล
อาจารย์ก็จะวัดจากจาก
จากคำตอบ
จาก จากคำตอบที่พอใจหรือไป
อืม
อ่า
หรือว่าจากเพศก่อนอาจารย์
อาจารย์ใช้วิธี random ดูว่าจะใครเป็นหนึ่งเป็นเป็นสามผู้โชคดี
อ่ะ
ผม
นั้น
ครับผม
ผมเอาที่ถูกต้องสิ
ที่ถูกต้องครับ
เอ
เออ
อาจารย์ที่จึงถูกต้องไว้ก่อนนะครับ
อ นะคะอ่ะ
ฮะนะ
เวลาหมดแล้วนะคะเอาแล้วก็เบอร์อาจารย์ที่จะสอบถามได้
ครับผม อ่ะเบอร์นี้นะครับ
จะมีเลขาอาจารย์รับให้
โทรมาโทรมาโทรมาเวลาราชการนิดหนึ่งนะฮะสิบ
ครับ ครับ
อ่า
โมงเช้าถึงหกโมงเย็นอ่าสิบ
ครับผม
อ่าแค่นั้น
แปดนาฬิกา
ผมสังเกตว่าอาจารย์พูดแบบนี้ทุกเทปแสดงว่าโทรมาหกโมงเช้าบ่อยๆหรือดึกบ่อยๆแน่ๆเล้ย
ต้องมีคนโทรดึกใช่ไหม ไม่ได เช้าไปดึกไปไม่ควร
นะ พูดเหมือนขอร้อง
แล้วแล้วพอโทรไม่ติดทำไมโทรไม่ติดล่ะอ่า
ครับ เอาอ่า
ก็โทรมาให้ถูกเวลาหน่อยแล้วบางทีก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าสายมันซ้อนกันโทร
ครับผม ครับเพราะใช้
อืม
มาซ้อนกันมันก็เข้าไม่ได้
เบอร์เดียว
อ่ะต้องรอหน่อยนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณก่อนนะคะคุณลิตานะคะแขกรับเชิญเราวันนี้ค่ะขอบคุณนะค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
คุณมีเสน่ห์มากครับ
ยินดีมากนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้คราวหน้าคุณผู้ชมคะจะมีใครเป็นแขกรับเชิญรวมถึงว่าตัวเลขสำคัญในรายการเราสามตัวนั้นจะเป็นเลขอะไร
ครับ ฮะ
ห้ามพลาดนะคะกับเลขพลิกชีวิตค่ะวันนี้เราสี่คนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ